ปล่อยครับผม มาขึ้น โคนน้ำครับ โคนน้ำ ดันขึ้นไป มาเทียมเว้ย มาครับ กินเข้าไป กินเข้าไป หดหัวครับ กินครับผม ด้าน ไปเร็ว ไปเร็ว ทำไร โดดม้ามาต่อเลยเหรอ อ่านชักหนีละ ไม่อยู่ละ มันเถื่อนนี่หว่า อ่ะมาตรงนี้แทนก็ได้ไหม กินนะผม ทำไร ปิดประตูครับ ปิดประตู มันยุ่งอะไรแถวนี้ อ่ะ ดันปิดไปเลยครับ อืม สบายใจครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป กินเปล่า กินเปล่า ไม่กินด้วย ไม่กิน เรากินเองก็ได้ครับ กินเข้าไป อ่ะ มาสักตัวนึงดิ โอ้ ดันครับ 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 นี่ต้องดัน โอ้ ไม่ยอมกิน อ่ะ วิชามารท่านผู้ชม แต้มนี้คือแม่งแต้มมารเลยนะ บอกเลย เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู แต่เขาตัดสินใจพลาดก็เจ๊ง เอ้า แม่งรู้งานนี่หว่า รู้งานนะครับ รู้งานนี่หว่าเราเนี่ย มาครับ อืม จะรู้งานขนาดไหน อืมตัดความสัมพันธ์ เสร็จ รู้งานหรือหืมหืม ไปครับเสริมความเสริมความแข็งแรง อย่างนี้ไปเลยก็ได้ครับเปรี้ยว สังเวยควรไปเลย กินเข้าไป โอ้โหลงไงเหรอจ๊ะ แล้วม้าหนีไปไหนอะ ม้าหนีไปไหน โอ้แลกกันเหรอจ๊ะ กินครับ นะครับ ลุกก่อนหนึ่งทีครับเดี๋ยวเขาทำมิดีมิร้ายกับเรา เชื่อมก่อนครับเดี๋ยวหาย ดันเข้าไปครับ โอ้ต่อไม่ต่อ ตบโคน มาครับโอ้พันหก มาเทียมมาด้วย ดันครับม้ามังกรเปิดเผยแบบเต็มตัว นะครับ โอ้ขุนหนีเว้ย แล้วทำไมขุนหนีไปอ้อมไปตรงนู้นล่ะ ดันขึ้นไปครับ หน้าขุนนิดนึง นะครับอ้อม มาครับผม อืมทำเลยเหรอ กินครับ ทำอะไร กินมากินครับ กินเข้าไป โอ้ตัวนั้นมาแทงเว้ย ดันครับ ให้ลูกหนึ่งทีแล้วกัน มาครับผม กินเหลือ กินเรือเข้าไปครับ มาครับผม เอาละแทงมา กินเข้าไปครับ เกมนี้แบบน่าจะหมดไวไหมเนี่ยแลกกันหมดไวจังเว้ย อ่ะอ้อมแล้วหนีแล้วไม่อยู่แล้ว กินมาก ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป โอ้ไม่ทัน ดันขึ้นไปครับ กินมาครับผม มาครับ เตรียมตบโคนนั่นเองนะคุณผู้ชม โอ้ต่อเว้ยเฮ้ยต่อทำไมล่ะตบมาครับ ได้กันไป อืม มาครับผม มาครับ <laughs> กดดันกดดัน ไปครับ เดี๋ยวโคนเราขึ้นได้เมื่อไหร่อ่ะหนุกหนาแล้วท่านผู้ชม บางแล้วครับเห็นไหม ถึกจือตึกตึกตึกตือ มาครับ ก็ต้องเอาเรือลงมานะครับอยากลุกก็ต้องเอาเรือลงมา ประเภทลงมาหรือเปล่า ไม่ลงเว้ยอ่าไม่ลงไม่ลงก็อุดเลยครับ กินเอาไว้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มาครับผม <laughs> อ่ะมาครับเตรียมต่อดีกว่ามาต่อเรือหน่อยดีกว่ามา ต่อเรือ ขี่ลูกเข้าไปครับ ลุกเข้าไป มาครับผม เราจะใช้วิธีการขังนะครับลุกเข้าไปครับ มาครับ รู้แค่นี้จะชนะได้ไหมเดี๋ยวลองเรามาลุ้นกัน ลุกเข้าไปครับ โอเค น่าจะไม่ทันนกจ๋าพี่ก่อนลุกเข้าไป